สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน episode ที่ 70 part 3นะครับ เป็นของวันวาเลนไทน์ซึ่ง เมื่อ part ที่แล้วเนี่ย EP ที่แล้วของเรา มีน้องๆหลายคนนะครับ บอกว่า น้องได้ให้ตัวละครพี่มานะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเยอะหรือเปล่า แต่เห็นบอกหลายคนเลยจะอยู่ตรง post office นะครับผม ไปดูกันดีกว่า ลุ้นไปกับคนดูนี่แหละว่าจะได้ตัวละครเยอะหรือไม่ อึ๊บโอ้มีให้มา3คนเหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวดูสิ โอ้โห โอ้เป็นระดับ Legendary Epic แล้วก็ Legendary นะครับ เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณครับ ช่วยขอบคุณครับ แล้วก็เห็นในว่าอยากได้ก็ขอบคุณเช่นเดิม เดี๋ยวผมจะรับมาทั้งหมดเลยแล้วกัน ขอบคุณครับ อ๋อ มี cooldown ด้วยถ้าเรากดเยอะเกินไป ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราเอามาใส่เลยด้วยกัน โอ้ damage แรงมาก เก่ง น่าจะเก่งเลย งั้นเดี๋ยวเราใส่ทั้งหมดเลยแล้วกัน เราใส่ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ โอ้ตัวนี้คืออะไรเอ่ย เราได้มาตอนไหนเนี่ย <laughs> มันมาจากไหนวะ แล้วก็ผมเห็นว่าเขาบอกว่าถ้าเราเล่นทุกๆด่านเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเราเล่นด่านไหนที่ชนะเราจะได้ หัวใจมาเปิดกล่องนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงผมก็อยากได้ตัวเหมือนกันนะ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นตัวเงินนี่ใช่ไหมโอ้ดูน่ารักมากนะครับโอ้ดูน่าหาทุกตัวเลย งั้นเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวผมจะเล่นแล้วผมจะกลับมานะครับ มาดูกันว่า เล่นตาหนึ่งจะได้หัวใจเท่าไหร่เอ่ย งั้นเราจะไปด่านเดิมแล้วกันนะ เป็น Toilet City หรือว่าทุกคนอยากเปลี่ยนแล้ว เบื่อกันหรือยัง อาจจะเบื่อแล้วก็ได้ แต่ผมก็จะเล่นเรื่องโหมด hard ไหม เอาชิบหายแล้ว มันเลือก easy เรา งั้นเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่า easy นี้จะได้เท่าไหร่เอ่ย ลองวางตัวแรกเลย โอ้ ดูโหดจังวะ โอ้ เดี๋ยว มาดูแบบไม่ต้องทำอะไรเลย เผลอๆ auto skip ได้เลยนะครับ base stat เขาอยู่ที่ 100 นะ แต่ว่า cooldown เนี่ยมันแค่ 0.5 ไง มันก็เลยแบบค่อนข้างแรงระยะ 20 นะครับ เดี๋ยวลองน้องตัวนี้กันก่อน ผมอยากเห็นนะมันมีอะไรไม่รู้ splash อะเป็นน้ำอะ slow หรือเปล่า โอ้แต่ว่าเป็นตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็น Camera Attack Helicopter เป็นการปล่อยวิซ่าออกไปนะครับ damage 200 ระยะ 10 cooldown 0.5 โอ้แต่เสียงดังมาก แต่เอาเข้าจริงผมว่าตัวนี้มันเก่งมากเลยอะ เนี่ย ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อ เมสเมงเมงเมง Cameraman เหรอ ทำไมชื่อแปลกจัง เดี๋ยวลองซิตัวใหญ่อะมันน่าจะเก่ง โอ้แต่ว่า วงสั้นเหมือนเดิมนะครับ เป็นการอะไรเอ่ยเอามือไปตบหัว นี่เนี่ยอย่าข้ามมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น TV Man ตัวเดิมอันนี้ตัวที่แบบตัวโปรดของผมเองโคตรชอบเท่มากแล้วก็มีตัวนี้นะครับ หน้าตาดูแปลกมากไม่เคยเจอมาก่อน เป็น speaker เฮลิคอปเตอร์นะครับน่าจะแบบอารมณ์แบบ ผมจะว่าไงดี น่าจะคล้าย TV Man หรือเปล่า ลิ้นพันแล้ว เดี๋ยวเราอัพนี้ดีกว่า laser gun camera อัพโหโหดอะเลเวลที่4นะครับ damage อยู่ที่700เลยนะแล้วก็ระยะ28ตี 0.2 อะ ไม่ต้องออกกันมาแล้ว อันนี้จริงผมว่าเล่นง่ายมากเลยนะครับตั้งแต่แบบมีตัวที่คนดูให้มาจริงๆตัวนี้ที่ให้มานี่น่าจะดูดีสุดเลยเก่งมากเลยขี้โกงเลยดีกว่า อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นโหมด easy ด้วยนะมั้งครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะออกมาได้ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่าผมว่านะครับตัวละครที่เราต้องหาตอนเนี้ยคือตัวละครเงินปะไอ้ที่มันเป็น Camera Road Farm อ่ะอันนั้นอยากได้มากที่สุดแล้วครับถ้าสมมติเราได้มาน่าจะ ทำให้เราเล่นโหมดหาได้นะไม่แน่ใจว่าจะได้จริงหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นการฟาร์มเงินเนี่ยพอฟาร์มเงินแล้วจะทำให้ตัวเราสามารถอัพได้มากขึ้น ตอนนี้น้อง Laser Gun Camera ก็เลเวล5เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นเลเวลตันของน้องเอง damage อยู่ที่ 1,500 เลยนะครับระยะ30แล้วก็ cooldown 0.2 เองนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะขี้โกงอ่ะผมอยากลองดูตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเท่ ตัวมันใหญ่อะครับมันต้องเท่เสมอเลยตัวใหญ่ มันดูเก่ง damage อยู่ที่300วางโอเค ลองอัพตันเลยโอ้เดี๋ยวนะโอ้ถ้าเทียบกับตัวแรกนี่คือร่างน้องเขาเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะใช่หรือเปล่า เออจริงด้วยทุกคน ตอนแรกน้องเขาจะไม่มีแขนเลย ตอนแรกใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้มือตบเอา ตอนนี้ก็จะมีพวกแบบปืนโอ้มีหลายปืนเลยนะครับ ไม่ใช่แบบแค่อันนี้อันเดียวแล้วก็ระยะน้องค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะ ประมาณโอ้ ระยะ50นะครับแต่ว่ามีการโจมตีทั้งหมดอาจจะเป็นการโจมตีแบบ4แบบหรือเปล่า อันนี้ก็คือ ข้างในสุดยันออกไปข้างนอกสุดอาจจะเป็นแบบว่า ข้างในสุดแรงสุดแล้วก็ค่อยๆเบาลงมาอะไรอย่างนี้ โหการเดาที่โคตรมั่วแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งไหนวะตัวนี้ ที่น้องให้มา ดูเก่งจัง ลองอัพตันดูไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่เลยแต่เป็นการอ๋ออาจจะเป็นสแปนนี่อาจจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า การโจมตีที่เขาเรียกว่าอะไรระเบิด โดนรอบข้าง จริงด้วยน้องเขาอัพตันไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนเลย โอ้ดู ขี้โกงมากอ๋อได้มา30หัวใจนะครับ20 wave ได้มา20หัวใจแล้วก็ชนะได้มา10เหรอ อ๋อฮะเราต้องเก็บทั้งหมด200ใช่ไหมก็เหลือประมาณ170แต่ถ้าเราไปกด medium อาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ไม่น่าจะได้200เท่าเงินผมว่านะ งั้นเดี๋ยวผมลองเล่นให้จบก่อนแล้วก็ให้คนดูดูแล้วกันมาครับ wave ที่30แล้วนะผมกดปิดไมค์ไว้เสียงมันดังมาก บอกเลยว่าตัวหลายตัวค่อนข้างที่จะแบกทุกตัวเลยดีกว่าแบกทุกตัวเลย เก่งมาก ไอตัวนี้จริงๆก็แบกนะครับนี่ก็แบกเหมือนกันตัวแบกต้นเกมตัวนี้แบกตัว late game ประมาณนี้ วงค่อนข้างกว้าง แต่ตอนนี้เราต้องวางตัวเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่า มันหลุดแล้ว วางไว้สักตรงนี้แล้วกัน ได้หรือเปล่าอ๋อตัวนี้มีหลับด้วยนะครับ น้องเมสคาเมราแมน เรียบร้อยค่อนข้างง่าย medium เดี๋ยวเราจะไปหากันดิ มาดูกันว่าเราได้หัวใจเท่าไหร่อ๋อ เราได้หัวใจมาทั้งหมด45นะครับถ้าเล่นแบบธรรมดาที่เป็นระดับeasy เนี่ยเราจะได้มาทั้งหมด30หัวใจเลยนะ จากที่ผมคำนวณนะครับเราเล่นระดับ easy เนี่ย7นาที เราจะได้มา30หัวใจแต่ถ้าเราเล่น easy 2ตาเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด14นาที ก็ ตีเวลาคร่าวๆก็ นานกว่าประมาณ1นาทีนะครับเราจะได้เพิ่มมา15หัวใจเลยนะ ใช่หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวผมว่าเรากดระดับ easy แล้วกันเดี๋ยวผมจะเอาให้ได้เยอะๆก่อนแล้วจะให้คนดูดู